รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของรายการปักหมุดหัตถศิลป์ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งกับผมและก็น้องเจิญ
ค่ะ
นี่คือรายการที่ส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทย สนับสนุนโดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ ระหว่างประเทศ องค์การมหาชนหรือว่า sacitchannel นอกจากคุณจะได้เพลิดเพลินนะครับไปกับความรู้ที่หลากหลายมากมาย ไปพร้อมๆ กับผมและก็น้องเจิญแล้ว คุณจะได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความเป็นไทยที่ซ่อนอยู่ หรือหลายคนอาจจะหลงลืมไปแล้วครับ
ใช่ละเจ้าพี่ตะเจ้า วันนี้น้องขออู้กำเมืองนะเจ้า
โอ้โหได้เลยเจ้า
เพราะว่าวันนี้ค่ะจนจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมงานหัตถศิลป์แห่งเมืองล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปแอวกันเลยเจ้า
สนับสนุนโดย ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน
นี่เรียกว่าจ้องแดงค่ะพี่ตั๊กเป็นร่มโบราณมีเอกลักษณ์เป็นสีแดงชาติแบบนี้
อ๋อ
นี่เป็นนกฮูกแล้ว
เออ
น้ำต้นหรือว่าคนโทคือเครื่องปั้นดินเผาชนิดหนึ่ง เวลาเราใส่น้ำในคนโทประมาณ 45 นาทีเนี่ยน้ำจะเย็นกว่าปกติ 4-5 องศา
กัญชงเป็นเสื้อผ้าดึกดำบรรพ์ของพี่น้องม้ง กัญชงเป็นต้นพืชที่ต้องปลูกบนขุนเขา ใส่ร้อนจะทำให้ร่างกายเย็น ใส่หนาวจะทำให้ร่างกายอบอุ่น
เรื่องเล่าชุมชน
วันนี้จะพาทุกท่านขึ้นไปสัมผัสกลิ่นอายของเสน่ห์งานศิลปะวัฒนธรรมแห่งล้านนา ในชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ ที่เต็มอิ่มไปด้วยงานภูมิปัญญาทรงคุณค่ามากมาย เริ่มกันที่ชุมชนห้วยทราย ชุมชนเล็กๆ ในอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในชุมชนนี้ ชาวบ้านจะมีการรวมกลุ่มกันทำงานหัตถกรรมจากเส้นใยกัญชง โดยมีครูนวลศรีพร้อมใจ ครูช่างศิลปะหัตถกรรม เป็นผู้ริเริ่มงานถักใยกัญชง เป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกได้ว่า ใครที่ชื่นชอบ Green Product ห้ามพลาด ที่นี่ทุกท่านสามารถลองทำเวิร์กช็อปถักเส้นใยกัญชง และขึ้นไปชมวิถีวัฒนธรรมชาวม้งที่ผานกกก และยังได้เพลิดเพลินไปกับสวนเกษตรนานี และสวนศิลป์อีโรติก ในบรรยากาศที่สบายๆท่ามกลางอ้อมกอดแห่งธรรมชาติที่น่าหลงใหลมากมาย ลงมาที่อำเภอแม่วาง พื้นที่ที่นับว่าเป็นแหล่งรวมมรดกทางภูมิปัญญางานหัตถศิลป์ที่ทุกท่านจะได้ชื่นชมงานหัตถกรรมที่หาชมได้ยาก อาทิจ้องแดงหรือร่ม เอกลักษณ์สีแดงชาติที่ไม่เหมือนใคร โดยมีครูวิเชิญแก้วเอี่ยม ครูช่างศิลปะหัตถกรรม ครูผู้สืบสานงานจ้องแดงมากว่า 30 ปีจากบรรพบุรุษ ร่มจ้องแดงบ้านดอนเปาที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เอกลักษณ์สีแดงชาติ และเทคนิคการร้อยหัวไหมหลากสีสันใต้ตัวร่ม ต้องลองมาชมให้เห็นกับตากันสักครั้ง ห้ามพลาดนะครับ และถัดมาจากบ้านดอนเป่า นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางต่อมาเรียนรู้การทำงานหัตถกรรมเครื่องเงินได้ที่ชุมชนหัตถกรรมบ้านกาด โดยมีครูอัญชลีอุปนันท์ครูช่างศิลปะหัตถกรรมเป็นผู้สร้างสรรค์ชิ้นงาน เครื่องเงินยัดลายบ้านกาด อันมีเอกลักษณ์อยู่ที่การนำเส้นเงินขนาดเล็กมาพันบิดเกลียว ขดและดัดซ้อนทับกันในโครงเส้นเงินรูปทรงต่างๆ ก่อเกิดงานหัตถกรรมอันวิจิตรต้องอาศัยความชำนาญและทักษะอันละเอียดอ่อนอย่างมาก กว่าจะได้เป็นชิ้นงานที่สะกดทุกสายตา มาถึงแหล่งเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาน้ำต้นสลาแดง อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีการอนุรักษ์และการทำน้ำต้นแบบโบราณเอาไว้ เป็นแห่งเดียวในประเทศไทย โดยครูสมทรัพย์ศรีสุวรรณ หรือสลาแดง ครูศิลป์ของแผ่นดิน นอกเหนือจากการอนุรักษ์งานแบบโบราณแล้ว สลาแดงยังมีการนำเทคนิคร่วมสมัยอื่นๆมาใช้ ได้แก่การประยุกต์ความรู้พื้นบ้านของเครื่องปั้นและเครื่องเขินเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นน้ำต้นแบบลงรักปิดทองที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นสะดุดตา นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเรียนรู้เสน่ห์งานหัตถกรรมต่างๆตลอดเส้นทาง พร้อมสัมผัสวัฒนธรรมอันงดงามของวิถีชาวล้านนา ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติและบรรยากาศที่อบอุ่นด้วยรอยยิ้มของชาวเจียงใหม่ด้วยกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ งานศิลปะหัตถกรรมในพื้นที่ภาคเหนือของบ้านเรา สวยๆ งดงาม แล้วก็บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมดูอ่อนช้อยขึ้นมาทันตาเห็น
<laughs> อย่าจ้องหนูแบบนั้นสิคะ
ทำไมคะ
แปลกๆนะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรเหรอคะนี่ไงคะหนูถืออะไรอยู่คะพี่ตาคะให้ทายค่ะ
ล่มค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่เรียกว่าจ้องแดงค่ะพี่ตาขา
อ๋อจ้องแดงอย่าจ้องนาน
จ้องได้นานๆไม่ว่ากันค่ะแต่นี่คือจ้องแดงค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
จ้องนี่เป็นภาษาท้องถิ่นหรือว่าที่พี่ตาเข้าใจว่าร่มถูกต้องแล้ว เป็นร่มโบราณมีเอกลักษณ์เป็นสีแดงชาติแบบนี้ รวมถึงพี่ตาเห็นอันนี้ไหมคะเป็นร้อยห่วงเส้นไหมหลากสีสันค่ะ
ครับ อ๋อสวยงามดูแพงอ่ะ
ใช่ ถ้าคุณผู้ชมอยากไปเห็นของจริงแบบนี้นะคะ เรามีแหล่งเรียนรู้กันอยู่ที่อำเภอแม่ไม่ถือ
แม่วางโอ้โหมีมุกด้วยดีนะตามทันแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ถูกต้องเก่งมากนะคะ
ครับ
ต้องไปที่ชุมชนเรียนรู้หัตถกรรมร่มโบราณจ้องแดงนะคะ พอไปถึงที่นั่นปุ๊บค่ะ จะได้เจอกับคุณครูวิเชิญแก้วเอี่ยมนะคะ ที่จะมาให้ความรู้อย่างละเอียดลึกซึ้งเลยทีเดียว และก็อย่าลืมซื้อจ้องแดงสวยๆแบบนี้กลับบ้านกันด้วยนะเจ้า
ครับแสดงว่ามีแต่จ้องแดงว่าจ้องชมพูจ้องเงินมีไหม
เมื่อกี้เห็นว่ามีชมอะไรแวบๆเต็มที่เลยค่ะ
ไม่อยากจะชมเลยแต่มันสวยมากนะครับนี่คือความระยิบระยับความอลังการงานสร้างนี่คือเครื่องเงินยัดลาย
ค่ะ ค่ะ ฮะ
นี่ต้องบอกจริงๆชื่อนี้จริงๆเครื่องเงินยัดลาย
ยังไงนะคะ เครื่องเงินยัดลายอ๋อ
ใช่ครับนี่เป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์บ่งบอกถึงความละเอียดอ่อนความงดงามความใส่ใจในการทำศิลปะหัตถกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องประดับนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆของชุมชนเรียนรู้หัตถกรรมบ้านกาดเครื่องเงินยัดลายถ้าไปที่นี่จะมีครูอัญชรีอุปนันท์นะครับซึ่งท่านเป็นครูช่างศิลปะหัตถกรรมคอยสอนบอกได้เลยว่าราคาไม่ธรรมดาดังนั้นต้องไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเอง
ค่ะ ค่ะ สวยมากจริงๆ สวยทุกอย่างเลยที่เราเอามาชมกันนะ
มันสวยเหมาะกับเจนละค่ะ
ชมมาได้อีกเยอะๆเลยค่ะ
ตาหยอมาก
<laughs> แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ช่วงหน้าคุณผู้ชมขาจันแล้วก็พี่ตานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยแล้วก็ไปดูค่ะ เครื่องปั้นดินเผาน้ำต้น
อะไรคือน้ำต้น
งงใช่ไหมคะ
มันมีแต่ต้นน้ำ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจแล้วก็งงนะคะ รอติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
น้ำต้นหรือว่าคนโทคือเครื่องปั้นดินเผาชนิดหนึ่ง เวลาเราใส่น้ำในคนโทประมาณ 45 นาทีเนี่ยน้ำจะเย็นกับปกติ 4-5 องศา
มันสืบทอดกันมายาวนานกี่ร้อยปีครับความรู้ในเรื่องของการปั้นน้ำต้น
ยุคหริภุญชัยก็คือ 1,300 กว่าปี ซึ่งเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะยากและก็เนียบมาก
เรียนรู้หัตถศิลป์
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่างานหัตถศิลป์ดีๆมีอยู่ทั่วทุกแห่งหนในประเทศไทยเพราะว่าเราเป็นดินแดนที่ทรงคุณค่าทางด้านเรื่องของอารยธรรมยิ่งโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีอารยธรรมที่เก่าแก่มีการสืบทอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่ามาอย่างช้านานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอย่างจังหวัดเชียงใหม่บอกได้เลยว่าจะมีงานหัตถศิลป์ที่ทรงคุณค่าน่าติดตามเพียบเลยทีเดียวและวันนี้นะครับถือว่าเป็นโชคดีของรายการเรามากๆเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากสลาแห่งล้านนา ซึ่งต้องยอมรับว่านี่เป็นผู้เชี่ยวชาญงานหัตถศิลป์หรือว่างานปั้นด้านน้ำต้น ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรคือน้ำต้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน นี่คือสลาแห่งอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคือครูสมทรัพย์ศรีสุวรรณนะคะ ครูศิลป์ของแผ่นดินนั่นเอง
ครับ
หรือว่าสลาแดง
ครับ คำนี้เราสองคนไม่ค่อยคุ้น
ใช
จริงๆสลาเป็นคำศัพท์พื้นเมืองเหรอครับ
่
สลาเป็นคำศัพท์พื้นเมืองฮะเป็นคำศัพท์ของล้านนาเองนะฮะซึ่งความหมายของคำว่าสลาเนี่ยก็คือเป็นช่างแต่ว่ามีความรู้ที่มีความรู้ในเชิงลึกในแขนงนั้นๆทั้งประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องขององค์ความรู้อะไรต่างๆแม้กระทั่งกระบวนการผลิตหมด
ซึ่งสลาใช้เฉพาะในพื้นที่เชียงใหม่
อืม
ส่วนมากใน 8จังหวัดภาคเหนือครับ
ในภาคเหนือ 8จังหวัดภาคเหนือ
ครับ
อารยธรรมล้านนาเก่าแก่
อืม
ใช่ครับ
จะรู้จักคำนี้
ใช่ครับ
ซึ่งสลาแดงเนี่ยได้รับรางวัลเป็นครูศิลป์จากศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครูศิลป์ควินก็คือรางวัลเชิดชูเกียรติของศักดิ์สิทธิ์เองที่ได้มอบให้กับครูซึ่งรักษาเอกลักษณ์ของชิ้นงานไว้แล้วก็มีการถ่ายทอดและยังคงไว้ซึ่งความเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนที่สำคัญที่สุดก็คือใกล้สูญหายด้วย
ที่หนูเห็นตั้งอยู่บนโต๊ะนี่คืออะไรคะสลาแดงคะ
ที่เราเรียกว่าน้ำต้นก็คือตัวนี้แหละฮะน้ำต้นหรือว่าคนโทคือเครื่องปั้นดินเผาชนิดหนึ่งที่มีการเผาที่อุณหภูมิต่ำที่สำคัญที่สุดก็คือหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบของเขาคือ1ใส่น้ำดื่มในชีวิตประจำวันในสมัยที่ยังไม่มีตู้เย็น
ครับ
ซึ่งอัตลักษณ์ที่ชัดเจนสำหรับเวลาเราใส่น้ำในคนโทประมาณ45นาทีเนี่ยน้ำในคนโทเนี่ยจะเย็นกับปกติ 4-5 องศา
แต่ผมดูแล้วคนโทไม่น่าจะเป็นเรียกว่าสิ่งที่ใช้กันในบ้านเรือนของชาวบ้านทั่วไปหรือเปล่าครับมันดูเหมือนเป็นสิ่งของที่ถูกใช้กันในวงในวังหรือเปล่า
ใช้ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ในอดีตนะฮะจนถึงราษฎร
โอ้ ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่ใส่น้ำดื่มในชีวิตประจำวันอย่างเดียวในเรื่องของศาสนพิธี
อืม
อืม
ในเรื่องของพิธีกรรม
ครับ
ไหว้ครูไหว้ผีปู่ย่าไหว้บรรพชนก็จะใช้ตัวนี้เป็นเครื่องสื่อในระหว่าง
ครับ
คนอยู่กับคนที่ไปสวรรค์ <laughs> ไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อครับ
นะครับ
อ๋อ
มันสืบทอดกันมายาวนานกี่ร้อยปีครับของความรู้ในเรื่องของการปั้นน้ำต้นหรือการปั้นคนโทเหล่านี้
หลักฐานที่ผมสามารถที่สรุปได้ตอนนี้คือยุคหริภุญชัยก็คือ 1,300 กว่าปีซึ่งเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะยากและก็เนียบมากซึ่งผมยังไม่สามารถที่จะแกะหรือว่าทำเรียนแบบได้ดีขนาดนั้นเลย
มันยากขนาดนี้แล้วสลาแดงรวมกลุ่มกันมาเป็นแบบว่าชุมชนงานหัตถกรรม น้ำต้นนี้ได้ยังไงคะ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าในระยะหนึ่ง ที่เราพูดได้ว่า30กว่าปีให้หลังเนี่ยตั้งแต่ไฟฟ้าเข้ามาตู้เย็นเข้ามาความเป็นอารยธรรมของการใช้เครื่องปั้นดินเผาน้ำต้นหรือคนโทนได้สูญหายไปเลยพอผมกลับเข้ามาในชุมชนอ้าว แล้วบรรพชนที่เราสร้างงานศิลปหัตถกรรมดีๆไว้เนี่ยทำไมมันหายไปไหน ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งใบนี้จะเป็น
แค่อยากรู้ความหนัก
หนูอยากรู้มั่งอะ
ลักษณะของลูกผสมและ
ครับทำจากอะไรครับใบนี้
ใบนี้เป็นดินเผาเหมือนกันนะฮะแต่ละชาติพันธุ์เขาก็จะมี
ครับ
ความเป็นรากเหง้าทางอารยธรรมที่โดดเด่น
ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนมากในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาน้ำต้นเนี่ยไทยใหญ่ จะเป็นชาติพันธุ์ที่ทำเยอะที่สุดเลย
อื
ความโดดเด่นเลยเอกลักษณ์
ม เอกลักษณ์ค่ะ
ครับ
ของน้ำต้นนะครับที่สลาแดงศึกษาคืออะไรครับ
ผมยกตัวอย่างใบนี้นะฮะไอ้ตัวนี้เป็นของชาติพันธุ์ไตใหญ่ 100% เลยเนื่องจากว่ารูปลักษณ์ลักษณะต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกแล้วมันใช่มันมีรากเหง้าอยู่ชัดเจนตัวนี้คือฟักทองเกลี้ยงเขาเรียกว่าฟักทองมันเกลี้ยงแล้วก็มีคอสอบมันจะอูมนะไม่ใช่ตรงถ้าครอบด้วยเงินนะหมายถึงว่าเจ้านายฝ่ายเหนือพระชั้นผู้ใหญ่แล้วคนมีกระตังสมัย
อ๋อ
อ๋
ก่อนจะเป็นคนใช้
เป็นยศถาบรรดาศักดิ์
อถ้าเป็นชาวบ้าน
ใช่
ถ้าครอบ
ธรรมดาก็ไม่มีอย่างงี้อืม
ถ้าครอบด้วยทองก็ยิ่งสูงไปอีกอย่างนี้ไหม
สูงไปอีกนะฮะ
โอ
อ๋อครับ
สูงไปอีก
้
ถามนิดนึงมันจะมีเรียกว่ากรวยที่มันแหลมค่อยๆแคบขึ้นไปอย่างนี้กับตรงที่ตรงปากมันบานออก มันเป็นดีไซน์ที่แตกต่างกันยังไงหรือว่ามันบอกถึงยุคถึงสมัยหรือเปล่าครับ
เป็นเรื่องของแหล่งผลิตมากกว่าสลาหรือว่าช่างสมัยโบราณที่เขารังสรรค์คิดประดิษฐ์ขึ้นมาเขาใช้อะไรที่มันอยู่ใกล้ๆตัวรอบตัว
น่ะ
ทรงนี้เหมือนยานอวกาศยังไงไม่รู้ครับผม
อันนี้เป็นลักษณะ ลำตัวเนี่ยเป็นของชาติพันธุ์ไทยใหญ่อยู่ในรัฐฉาน
เฮ้ยแสดงว่านี่เก่าแก่แล้วครับ
ฮะส่วนลำคอเนี่ยเป็นของเมืองน่าน
อ้าว
อ๋อ
อันนี้มาถึงยุคผมเนี่ยเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างท้องถิ่นเข้าด้วยกัน
ครับ
อืม
จะถือว่าเป็นรูปลักษณ์ใหม่ที่เป็นการผสมเอาจุดเด่นของแต่ละจุดเนี่ยมาผสมกัน
เอาแต่ละที่มาผสมกันเป็นใบนี้
ใช่
จริงผมขออนุญาตถามสงสัยนิดนึงทุกวันนี้แบบนี้เนี่ยทำขายไหม
แบบนี้นี่
ทำขายอยู่ครับ
ครับแล้วใครเป็นลูกค้าต่างชาติหรือคนไทย
ผมดีใจมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบสะสม
ครับ
สมัยก่อนเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านธรรมดา
ค่ะ
แต่ในยุคที่ผมเริ่มทำใหม่ๆนั่นคือศิลปะหัตถกรรมแต่ปัจจุบันเนี่ยผมให้คำจำกัดความหมายว่านี่คือศิลปะหัตถกรรมร่วมสมัยที่สามารถเข้าไป
ครับ
ตกแต่งในบ้านได้
อยู่ที่ไหนก็ได้
เราไม่ได้ตกแต่งเพื่อเสพความสวยงามนะแต่เรากำลังเสพความเป็นอารยธรรมที่สวยงามในยุคที่ผ่านมา
ครับ
สมัยก่อนเวลาเราไปแอวสาวนะสาวก็จะยกน้ำเอาให้ ดื่มน้ำก่อนนะ
อ๋อต้อนรับ
ครับ
ต้อนรับ
ไปที่บ้าน
นี่คือสัญลักษณ์แห่งการต้อนรับที่อบอุ่นเขาทำหน้าที่ของเขาแล้ว
อ๋อเอามาต้อนรับขับสู้เรา
ใช่ ครับถ้ายกขึ้นมาอุ๊ยน้ำเต็มแสดงว่าสาวคนนี้ชอบยกขึ้นมาน้ำไม่เต็ม แสดงว่าอันนี้สำคัญมากเลยหนึ่งสาวขี้เกียจแล้วไม่เอาอันที่สำคัญมากกว่านั้นนั่นคือแสดงว่าผู้สาวนั้นสวยมาก
อ่า
อ๋อคนมาบ่อย
มีหนุ่มมาตัดหน้าเราเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นี่คือ
งั้นหนูใส่น้ำนิดเดียว
เดี๋ยว
<laughs> มันเป็นองค์ความรู้ที่แทรก
เออเออเออ
ไว้ในวิถีแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะดึงเป็นข้อมูลแต่ถ้าดึงแล้วเราจะ
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เห็นความสวยงามของเขาเยอะเลย
ครับ
ถ้าหนูไปที่ชุมชนนะคะหนูจะได้แบบไปลองทำหรือไปเวิร์กช็อปหรือมีกิจกรรมอะไรให้หนูทำไหมคะสละ
ในชุมชนเราได้ไปเรียนรู้ของเก่าที่อยู่ในภาคลุ่มน้ำโขงทั้งหมดที่เก็บไว้ไปจากภาคเหนือเราสามารถที่จะไปเรียนที่จะทำน้ำต้นได้แต่
ครับ ครับ
ก่อนที่จะเรียนทำต้นก็มีให้เราทำเนี้ยตุ้มหูที่เป็นดินเยอะแยะหมดเลย
อืม
สามารถทำได้มันเป็นเรื่องฝึกสมาธิสำหรับเด็กๆด้วยเด็กที่ซนๆถ้าเจอดินปุ๊บนิ่งเลยดินเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
นะความการยืดตัวหดตัวต่างๆซึ่งเราได้สัมผัสกับดินเนี่ยเราจะรู้คุณสมบัติของดินอย่างชัดเจน
ถ้ามีคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละใช่ นี่แหละทางของฉัน
อยากไปนั่งปั้นแบบนี้
อยาก จะไปหัดมันต้องใช้เวลาเรียนรู้นานไหมครับกว่าจะเก่งได้สักครึ่งหนึ่งหรือว่าจะปั้นเป็นคนโทออกมาสวยๆแบบนี้ได้
จริงๆตัวคนโทเนี่ยแค่ 2-3 เดือนก็ขึ้นรูปได้ละแต่จะให้เนียบให้เนียนเนี่ยผมให้ปีหนึ่งเวลาเราทำไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วยเฮ้ยทำไมเราทำทรงนี้ไม่ได้มันต้องบิดเบี้ยวเราก็ปรับให้เป็นทรงใหม่
ครับ อ๋อ
ถ้าอยากไปค่ะ ไปทดลองแล้วก็ไปดูงานหัตถกรรมสวยๆแบบนี้ ติดต่อหรือว่าทำยังไงได้บ้างคะ
จริงๆที่หัตถกรรมชุมชน ของบ้านน้ำต้นเองไม่มีแค่เรื่องของเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
น้ำต้นอย่างเดียวเรามีเครือข่ายในแหล่งเรียนรู้ที่ทำศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินของอัญชลีนะฮะจ้องแดงของครูเชิญซึ่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มีชาวบ้านอีกหลายกลุ่มที่เป็นเรื่องของการทอผ้าขนแกะการทอผ้าย้อมธรรมชาติแม้กระทั่งการปั่นจักรยานขึ้นไปเชิงเขาอะไรเงี้ยปั่นข้ามลัดทุ่งนาไปสวยงามมากเราจะเห็นวิธีการทำงานการปลูกผักปลอดสารพิษเป็นยังไง
ครับ พูดง่ายๆว่าไปทีเดียวในชุมชนน้ำต้นแห่งนี้
อ๋อ
ครับ
จะได้เรียนรู้
หลายอย่างเลย
งานศิลปะหัตถศิลป์และก็สามารถได้ท่องเที่ยวด้วยอุ้ยสวยอ่ะตลาดเขาทำ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้แต่งตัวธรรมดามากตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> ครับ ผมชมนกฮูกในมือคุณผมไม่ได้ชมคุณคุณก็สวยแต่ว่านกฮูกน่ารักนกฮูกสวย
ขอบคุณค่ะ นี่เป็นนกฮูกแล้ว
เออ
เผลอแป๊บเดียวเห็นไหม
ครับ
บ้าที่สุด
เก่งนะเนี่ย ความหมายคืออะไรครับ
ฝลาทำค่ะ
ที่ผมไม่ทำนกฮูกเนี่ยเพราะหนึ่งวัตถุประสงค์คือเขาจะได้รู้จักคุณสมบัติของดินนะครับแล้วเป็นมีอารมณ์ร่วมกับดินนกฮูกเนี่ยมองฝ่าความมืดได้ความมืดคืออาสวะกิเลส
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคือคนเราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยท้ายสุดจากการทำดินเนี่ยความมุ่งหวังที่สูงสุดคืออย่างน้อยก็ดวงตาเห็นธรรม
โอ้โหลึกสาธุ
โอ้โห
นี่มันลึกซึ้งมากสุดท้ายหลายคนอยากจะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์จะติดต่อไปยังสลาแดงได้ยังไงบ้างครับ
สำหรับสลาแดงเองจะอยู่ที่หมู่บ้านน้ำต้นนะครับอำเภอแม่วางเบอร์โทรศัพท์ 0897007273 นี่เบอร์สลาแดงโดยตรง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณสลามากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ครับผม ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
นะฮะนี่คือเรียกว่าครูศิลป์ของแผ่นดินผู้ที่มีความสามารถที่หาได้ยากเหลือน้อยคนที่จะมีความรู้ในการปั้นน้ำต้นหรือว่าคนโทใส่น้ำที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณ
จริงๆ
popular ขนาดไหน
<laughs> สุดยอดไปเลยนะคะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะช่วงหน้าจันจะพาคุณผู้ชมไปดูงานหัตถศิลป์กันที่อำเภอแม่ริมกันต่อค่ะ
คือบอกนิดนึงว่าชุดของเราทำมาจากใยธรรมชาติและเป็นใยของต้นกัญชง
เรียกว่า
กัญชงเป็นเสื้อผ้าดึกดำบรรพ์ของพี่น้องม้ง กัญชงเป็นต้นพืชที่ต้องปลูกบนขุนเขา กัญชงมีคุณสมบัติคือให้ความอบอุ่นและก็เย็นสบาย ใส่ร้อนจะทำให้ร่างกายเย็น ใส่หนาวจะทำให้ร่างกายอบอุ่น
ปักหมุดฉุดไม่อยู่
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมได้เวลาที่เราจะมาปักหมุดหัตถศิลป์กันแล้ว ผมและน้องเจินขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาสัมผัสความอบอุ่นของดินแดนที่เรียกได้ว่าเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขา นั่นก็คืออำเภอแม่ไม่กลาง หรือว่าอำเภอ
แม่ริม
ทันใช่แล้วครับเราอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อยู่กับคุณครูช่างศิลปหัตถกรรมที่น่ารักอบอุ่น แล้วก็ทำให้เราสองคนมีชุดที่พูดได้ว่า ผมรู้สึกเหมือนเป็นณเดชน์ขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลย
โอ้โห หนูฉุดไม่อยู่เพราะว่า CF ทั้งชุดแล้วนะคะ
ครับ เป็นยาย่าไงเป็นยาย่า
ได้ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูนวลศรีพร้อมใจค่ะ ครูช่างศิลปหัตถกรรมนะคะ จากชุมชนเรียนรู้หัตถกรรมบ้านห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกว่าแม่นวล
เจ้า
ครับผมแม่
นี่
เจ้า
นวลครับ
แม่นวลมาจากชุมชนเรียนรู้หัตถกรรมห้วยทรายอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เจ้า
ครับผมคือน้องเจินเนี่ยมีความสุขกับการเสียเงินไป
นี่ พี่ตาพูดผิด
ครับ
หนูมีความสุขกับการใส่ชุดสวยๆแบบนี้ของแม่ แต่ว่าไม่ได้มีความสุขกับการเสียเงินนะคะ
อ๋อ ครับ คือบอกนิดนึงว่าชุดของเราทำมาจากใยธรรมชาติและเป็นใยของต้นกัญชง
เรียกว่า ใยกัญชง
ซึ่งกัญชงเนี่ยเป็นพี่น้องกับกัญชาเพราะฉะนั้นถามคำแรกเลยว่าใส่แล้วผมจะเมาไหมครับเนี่ยแม่ครับ
ไม่เมาค่ะ
นั่นไม่เมานะ
คือกัญชงอ่ะใส่แล้วบ่เมาเจ้า ตัวนี้คือเปลือกของลำต้น
อ๋อ
เจ้า ถ้าจะให้เมาเนี่ยต้องใบอ่ะมีอายุ100 วันแล้วถึงจะเมาได้เจ้า
ครับ
แต่นี่คือจากเปลือกต้นมาเป็นเส้นใยอย่างเงี้ยนะคะ
เจ้า
มันมาได้ไงคะ
คือตัวนี้ก็คือเปลือกกัญชงวิธีฉีกออกจากลำต้น แล้วเอามาต่อแล้วก็ต้มด้วยน้ำขี้เถ้าเพื่อฟอกสีให้สีมูนี้
ครับ ฮะ
โอ้
เจ้า
ต้นกัญชงมันไม่เหมือนกัญชานะคนชอบเข้าใจผิด
โหกว่าจะได้ หนูไม่เคยเห็นเลยคือหนูสารภาพมอบตัวเลยค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้หนูรู้สึกแล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยกัญชงเนี่ยมันถึงได้แบบราคาสูงค่อนข้างแพงตอนนี้เข้าใจแล้วเพราะมันมาจากกว่าจะเปลือกไม้จะมาเป็นเส้นใยแบบนี้อ่ะ
เจ้า ว่ามันจะได้ เจ้า
มันยากมาก
ครับมันเป็นศิลปะหัตถกรรมมันเป็นการเรียนรู้ที่มาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
กัญชงเป็นเสื้อผ้าดึกดำบรรพ์ของพี่น้องม้ง
อ๋อ
กัญชงเป็นต้นพืชที่ต้องปลูกบนขุนเขา เมื่อก่อนเนี่ยม้งลงมาซื้อเสื้อผ้ามาได้นะเจ้า
อ๋อ
ม้งต้องปลูกกัญชงเอามาทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม
อ๋อ
ใส่กัญชงมีคุณสมบัติคือใส่ร้อนจะทำให้ร่างกายเย็น
อ๋อ
ใส่หนาวจะทำให้ร่างกายอบอุ่น
โอ
ม้งจะมีอยู่ชุดเดียวแล้วก็ใส่ทั้งทำงานทั้งนอนทั้งทุกอย่าง
้
ไม่ซักเลยเหรอครับก็คือเอา
ทุกฤดูด้วย
ไม่ซักก็ได้เจ้าตากพึ่งแดด
ตากไว้เฉยๆ กัญชงมันวิเศษขนาดนี้
ใช่
ต้องซื้อมาครอบครองบ้างแล้ว
หนูใส่อยู่ก็คือไม่ร้อนเลย
ครับ
เมื่อกี้ก็แบบถามกันว่าเอ๊ะใส่แล้วมันเป็นยังไง
เจ้า
ฮะครับ
ปกติหนูเป็นคนแพ้ผ้ามาก อันนี้ก็คือใส่สบายเลย
แล้วมันมีทุกอย่างเลยทำมาเป็น เรียกว่าเครื่องนุ่งห่มได้ทุกประเภท
เจ้า
ครับ
คือสินค้าที่ชุมชนเราทำเนี่ยมีตั้งแต่หมวกไปหารองเท้า
สีก็คือน่ารักมาก นี่เป็นสีธรรมชาติไหมคะ
เจ้าสีธรรมชาติเจ้า
อันนี้ก็ได้แบบนี้มา แต่ว่าที่เห็นเป็นสีอื่นๆนี่คือ
เอาไปย้อมเหรอครับ
อันนี้เอาไปย้อมเจ้าอันนี้คือสีดอกทองกวาว
อืม
เจ้า
อ๋อ นี่เอามาทั้งแท่งเลยนะคะ
เจ้าแล้วก็อันนี้สีใบไม้สักกับน้ำขี้เถ้า
อ๋อ
เจ้า
ใบไม้สักกับน้ำขี้เถ้าเนา
สวยอ่ะสีนั้นพี่
เจ้า
ะ
ชอบสีนั้นอ่ะพี่ว่าสวยแต่จริงๆแล้วสีใบดอกทองกวาวก็สวย
เนาะสวยเนาะ ก็สวย คือย้อมด้วยสีธรรมชาติทั้งหมดเลยเหมือนกันเห
ครับ
เจ้า
รอคะอ๋อ
ที่บ้านห้วยทรายเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนทำเป็นศิลปะหัตถกรรมการเย็บนะครับชุดที่สวมใส่จากใยกัญชงเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วครับแม่
19 ปีแล้วเจ้า
19 ปี
มารวมตัวกันได้ยังไงคะแม่
คือเริ่มแรกอ่ะเป็นชาวนาปลูกข้าวปลูกถั่วเหลือง
อืม อืม
แล้วก็พอว่างจากปลูกถั่วเหลืองระยะที่ช่วงห่างอ่ะปลูกข้าวเสร็จเราเกี่ยวข้าวแล้วก็เราก็ช่วงนั้นก็เอากันมาฝึกทำก็เอามาทักไหมพรมทักเชือกฟาง แล้วก็เอาให้คนในครัวเรือนใจแล้ว
อืม
อืม
ต่อมามีการพัฒนาขึ้นเริ่มต้นที่มาทักเป็นใยกัญชงนะเมื่อปี46เพราะว่าได้ออกมาขายที่ถนนคนเดินเชียงใหม่แล้วก็รู้ว่าคนต่างชาติเนี่ยชอบกัญชง
ครับ
ต่างชาติเขาจะเรียกเฮม
อ๋อ
อ่าเฮ
เห็น
เจ้า
มอ่า
เอกลักษณ์ของบ้านห้วยทรายเป็นยังไงคะ
ใช่
คือตอนเนี้ยถ้าเป็นสินค้าตัวนี้ถ้าไปตั้งอยู่ที่ไหนอ่ะก็คือของแม่เจ้าเดียวในประเทศไทยอยู่
เฮ้ย
อ๋อเหรอคะ
จริงเหรอ
เจ้า
มีที่เดียวในประเทศไทยอำเภออื่นตำบลอื่นจังหวัดอื่นนอกเหนือจากห้วยทรายแม่ริมเชียงใหม่ไม่มี
เจ้าไม่มีเจ้าคือกัญชงเส้นกัญชงนี่นะแม่ก็เอามาทักมาทดลองก่อนมันก็จะแข็งกระด้าง
ครับ
กว่าจะทำได้ออกมาเป็นรูปร่างก็ประมาณ2 ปีแต่คนที่อยากเรียนแบบอะเวลาเขาไปทักเขาก็ทนมาได้ในการที่ว่าเจ็บมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ นี่ผมพูดจริงๆนะผมอยากให้น้องน้องเจินลองถักอย่างนี้น้องจะถักไหวไหมเนี่ยเขาจะเจ็บมือหรือเปล่า
อ๋อมันยากลำบาก ลองได้ไหมคะ หนู
ได้
มันเหมือน
ลองได้ไหมคะ
เจ้าได้
มันเหมือน knitting เหมือนกันนะ
อันนี้คือ knitting
ใช่
นี่คือเอกลักษณ์ที่ไหนมาเห็นก็จะรู้ว่าเนี่ยมาจากห้วยทรายแม่ริม
ไม่
เจ้า
แม่
เล่าตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกมาจนถึงทำเนี่ยมันใช้ระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
แม่ไม่ได้ปลูกเนาะแม่ไม่ได้ปลูกแต่ว่าแม่ไปซื้อเส้นใยแม่ได้ใยมาแม่ก็ม้วนเป็นก้อนม้วนใยเป็นก้อนเสร็จแม่ก็จะส่งไปทักหมวกทักเสื้อทักกระเป๋าแล้วแต่ว่าสมาชิกคนไหนอะทำอะไรอย่างได้เขาจะไปแย่งงานกัน
ครับ ครับ
อ๋
รับงานตาม
อืม
อ
ที่
ถนัด
ตัวเองถนัดเจ้า
ครับ
ดีจังเลยค่ะ
ครับ
สมมติหนูเป็นนักท่องเที่ยวไปถึงหนูจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
อ้าว
เขาก็จะสอนทำดอกไม้เล็กๆทำถุงทำกระเป๋าเล็กๆ
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ครับ
อย่างโมเนี่ยเจ้าชิ้นเล็กๆแม่ก็พยายามสอนอย่างน้อยๆดอกไม้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจะถักเสร็จถ้าสอนใหม่
ครับ อ่าอ่า
อย่างเสื้อตัวเนี้ยแม่ถักแล้ว
ครับ
ทักแล้วก็ต้องเอามาเย็บประกอบเพื่อเป็นตัว
ครับ
ตัวนี้กำลังเย็บมันเป็นเสื้อ
ครับ
พอเย็บเสร็จเนี่ยแม่ก็ต้องส่งให้คนไปทำขอบทำริม แล้วก็เอามาต้มซักตัวเนี้ยที่มันเป็นเส้นได้ทักลื่น
ไม่ให้มันรุ่ยอีก
เพราะว่าทุบกับไข
เอาไปทุบในไขขี้ผึ้ง
แข็งๆนะครับ
มีหน้ามันถึงมีความรู้สึกลื่นๆ texture มันถึงลื่นแบบนี้เพราะไขขี้ผึ้ง
โอ
เจ้า
โอ้โห้เข้าใจแล้วทำไมแพง
ไม่ใช่แค่แรงกายนะ
คือ
นี่คือความรู้นะคะ
ครับ
กว่าจะรู้วิธีที่แบบเอามาทำแล้วสวยแบบนี้อ่ะมันไม่ใช่แค่วันเดียวถึงจะรู้ได้อ่ะ
อืม ครับ
อย่างชุดนี้แม่เพิ่งทำเซตเป็นตัวแรก เพราะว่าช่วงโควิดเนาะก็ทำกัน
โอ้ ครับ
ทำว่าเอ๊ะคิดว่าเอ๊ะจะทำแบบอะไรอย่างออกมา เพราะแบบเก่าๆเขาก็เยอะแล้ว
อืม ครับ
ก็เลยไปเห็นวัยรุ่นกำลังชอบหมู่นี้ก็เลยลองทำดูเจ้า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้หนูไม่ได้ไปไหนเลยค่ะเพราะว่าหนูอ่ะทำไม่เป็น
ครับ <laughs> คุณแม่สอนเจินนิดนึงฮะระหว่างนี้ผมถามนิดนึงว่าแล้วถ้ามาที่บ้านห้วยทรายแห่งนี้แล้วนอกเหนือจากมาถักแล้วเนี่ยมีอะไรให้ทำอีกครับคุณแม่ครับ
ครับ อันนี้ เป็น แม่ก็จะมีผักปลอดสารพิษเพื่อไปทำกับข้าวกินนะเจ้าจะพาเที่ยวในหมู่บ้าน
อืม ครับ
ที่บ้านก็ในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้แม่เนี่ยบ่เกิน200 เมตรนี่นะ
ครับ
ก็จะมีสวนศิลป์อีโรติก
โอ้
โอ้สวนศิลป์อีโรติก
สวนศิลป์อีโรติก
ผมชอบชื่อมากเลยอีโรติกมันหมายความว่ายังไง
เออคืออะไรคะ
อ่า
มันเป็นศิลปะที่ดูวับวับแวมแวมนี่เหรอครับว้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเหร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 อ
าว
เดินออกมาอีกประมาณ20 เมตรก็จะถึงสวนนานี
ครับ ครับ
สวนนานีนี่ก็จะมีปลูกข้าว
สวนนานี
อ๋อ
มีพืชออร์แกนิก
ครับ
มีบ่อปลาให้เราตกเบ็ด
อ๋อ
โอ
เล่นเจ้า
โอ้้ดี
ครับ
แต่ถ้าจะออกไปฮื้อไก่กว่านี้เราก็ไปไหว้พระบาทห้วยหลวง
มาก
พระบาทห้วยหลวง
เจ้า
อืม
และก็ถ้าไก่ขึ้นมาก็ไปแอวแม่สามัยแอวผานกกกไปดูกรรมวิธีการทำเส้นใยครับ
ครับ อ๋อ อืมครับโอ้แค่นี้ก็คุ้มละ
ใช่
ครับ
2-3 วันครับ
ด้วยกัน
แม่
ผม
ครับ
ค่ะถ้าอยากจะไปถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วอยากไปติดต่อได้ที่ไหนยังไงคะ
ได้ที่เบอร์แม่เจ้า 0812894744
ครับ
แล้วก็ไลน์แม่ก็ใช้เบอร์นี้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ Facebook ครับ
ครับผมคุณผู้ชมที่สนใจติดต่อมานะครับเผื่อว่าหลายคนอยากจะติดต่อมาซื้อสินค้านะครับจากชุมชนศิลปหัตถกรรมที่บ้านห้วยทรายแห่งนี้หรือบางคนอาจจะอยากเข้ามา
นี่
อันนี้
เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็
น้องมาโดนตัวขึ้นเนาะ
การเย็บปักถักร้อยจากเส้นใยกัญชงแบบนี้ก็เป็นไปได้ศิลปะเนี่ยมันมีคุณค่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาเรียนรู้ทุ่มเทอดทนฝึกฝน
ครับ
จนกว่ามันจะออกมาเป็นนี่นะครับสินค้า
เป็นเสื้อ
เป็น
ที่จับ
หนึ่งตัว
ผืนแบบนี้
ต้องได้แบบนี้แต่บอกเลยว่าเมื่อคุณทำสำเร็จมันมีมูลค่ามหาศาล
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณแม่นวลมากๆเรา
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ความรู้เยอะเลย
เจ้า
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมแค่ติดตามรายการของเราปักหมุดหัตถศิลป์กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะบอก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้เลยว่าคุณจะได้ความรู้คุณจะเห็นคุณค่าที่สะท้อนออกมาถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยและบางครั้งคุณอาจจะได้ไอเดียในการหาธุรกิจใหม่ๆ
ใช่
มาดำเนินชีวิตก็เป็นไปได้
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพี่ตา
ครับ เวลาหมดเร็วเหลือเกิน สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับเวลาเดิมทางช่องไทยรัฐทีวีก็คือ
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง เจอกับผมแล้วก็เจินเจินแล้วก็ผมแล้วก็บรรดาช่างศิลปะหัตถกรรม
หัตถกรรมค่ะ
ครูศิลป์ระดับชาตินะครับบุคคลที่ทรงคุณค่าแบบนี้เราจะนำมาพูดคุยกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการปักหมุดหัตถศิลป์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแอวเหนือกันเจ้าอันนี้ต่อเหรอ
จ้ะ ถักไปก่อนก่อนจะไปสวนศิลป์อีโรติก
เดี๋ยวเขาต้องลืมทำใหม่หมดนะ <laughs> หนูพูดเลย